ใครเคยติดตามผมนะครับ แล้วก็รู้ว่าผมตกปลาแนวไหนบ้างเนี่ย จะรู้ว่าหนึ่งใน ความท้าทายที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ย คือการตกปลาน้ำลึก
เราจึงมาตามล่าไคจูที่อาศัยอยู่น้ำลึกกว่า 400 เมตร
Thugs of the Deep ของทะเลนิวซีแลนด์ พละกำลังเนี่ยไม่ธรรมดาปีศาจ stupid bird ผมให้ชื่อเล่นว่าเป็นนักรบชนเผ่าเมารีอ่ะ
โดนแล้วจ้า
PE 8 275 เมตรครับ นี่แหละยักษ์ใหญ่
แต่ผมอยากทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ พิชิตไคจูตัวนี้โดยไม่ใช้เครื่องทุ่นแรง ไม่ใช้รอกไฟฟ้า